สำหรับในคลิปนี้พี่ เอ็นดีพีพี สไนจักรวาลขอไม่จับสไนอีกแล้วครับผมเราเนี่ยโดนด่ากันมาเยอะเหลือเกินเรื่องสไนนะครับผมว่าเราไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลิกจับไปเถอะเลิกเล่นไปเลยวันนี้เราจะไม่เล่นสไนนะครับฝากทุกคนช่วยดูด้วยนะครับผมว่าปืนธรรมดาเนี่ยฝากวิเคราะห์กันหน่อยว่าพี่พอเล่นได้ไหม step ดีหรือเปล่าต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างถ้าทุกคนไม่อยากให้พี่เล่นสไนงั้นในคลิปนี้ทุกคนก็ช่วยมาเม้นสอนพี่หน่อยละกันว่าคลิปนี้เนี่ยเราควรเล่น step แบบไหนบ้างยังต้องปรับปรุงตรงไหนอีกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน set skill เพื่อที่จะไปเล่น rank นะครับผมโดยการที่เราจะไม่ใช้สไนเพราะเราโดนด่าเยอะมากว่านี่สไนกากนะครับผมสไนแบบไม่ได้เรื่องเล่นสไนแล้วจะมาโม้อะไรอ่ะไอ้สไนจักรวาลอะไรจักรยานหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมไม่เล่นละผมเลิกเล่นสไนตลอดชีวิตผมจะมาเล่นปืนลูดแทนทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะจับปืนอะไรผมจะจับปืนกลโหดเหมือนปืนสไนไหมก็เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับผมและ set skill ที่เราจะใช้นะครับผมเพื่อเพิ่มความแรงให้กับปืนเรานะครับผมเพราะว่าปืนธรรมดานี่มันเบามากผมโคตรไม่ชอบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาโร่มานะครับผมแล้วก็ไคลอสเนี่ยช่วยเปล่าวะไคลอสช่วยไหมคิม
ช่วย
ด้วยนิดนึง
ช่วยเหรอเอ้ยช่างช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาโร่มาแล้วก็เอาตัวนี้มานะครับผม คิดว่าให้น้องมา test อะไรดีวะ ลีกไฮสไนหรืออะไรดี
หลีกดีกว่า
<laughs> ดูจากการเดินแรงคิมดูจากการเดินแรงก่อน
หลีก จุดเริ่มต้นเลย อืมก็ให้ไงบอกให้เทสหลีก
บอกให้ดูดูคลิปพี่ก็ไม่ดูนะประเด็น โอ้โห
อืม
สองสามตี้อะไรชิว
อื้อหือ
อืมพี่อ้น
โอ้โห ไอ้ต่อยหัวมัน เวกเตอร์ เปิดก่อนเลยกูเปิดก่อนเลยตอนเนี้ย สวยคิมเปิดแล้วอุก้าเลย
โอ้ย
พี่โนไปอุก้าพี่โนไปอุก้าชนผีแล้วอุก้า
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหหวานเจี๊ยบคิมรีบเปิดนะไม่งั้นหมดนะ
เอ๊ะรถรถ
น่าจะหมดว่ะคิมดูทรงแล้วหมดปะเฮ้ยไหวได้อยู่
สิบเอ็ดคนฟรีเลย
ใช่ไง จะบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนอ่ะ
ไม่มี
ได้ได้เราจะไม่เล่นสไน
โรงงานอ่ะ คนไม่ค่อยมี
โรงงานถ้าเป็นโรงฟ้าเขาเขาไม่มาหรอกไม่มีของ
เอ้าวงไฟแก
เดี๋ยวว่าว่างฟ้าเลย
มีสกาให้เล่นไหมเนี่ย
ธรรมดาก็ไม่ลงพี่อ้น
ใช่ปะ
ผมลงบ่อยแล้ว
เฮ้ยข้างบนมีตัวนะ มันจะเข้าวงฟ้าแน่เลยวะ
รออะไรอ่ะ
ดีนะพี่รีบกดนั้นก่อนมาโอเคเดี๋ยววันนี้เกมนี้เราจะไม่เล่นสไน
คืออะไรเนี่ยกลโฟบู
คาเนี่ย มีคลิปเต็มเลยเนี่ย
หาปืนที่มันดีๆก่อนโอ้เนี่ยได้แล้ว
ใครแม่งปิดเน็ตกูวะ
เดี๋ยวพี่ต้องรีบขี่รถอือหือ ไวเลย
เฮ้ยดีขี่ออกมาเลยเมื่อกี้เนี่ยเปิดปุ๊บขี่ออกมาเลย
อุ้ยเสบียงเสบียงมีสองอันมาเก็บด้วยอันนึง
ตัว
อ่ะ
เสียงมันจะเป็นพัดลมนะอุ้ยมีตัวมาแล้ว สองตัว
อ๋อโดนพัดลมหรือเปล่า
เจ็บ
ดาวดาวดาว ว้าว โอ้มีวง
โอ้พี่อ้นโหมีตายเกิดอีก
โอ้แล้ววงมาไงอะ โอ้เครียด
โอ
อยู่ข้างหน้าตัวนึง
้
ไม่จับสไนด์เว้ยมา ใส่ให้ยับ
บนเข่ามาบนเข่ามา
เดี๋ยวเล่นเองบนเขาอะ
เบอร์สามไปเบอร์สาม
ไม่จับสไนด์ผมก็ชาร์จครับ
ระวังนะมันวิ่งมานี่ละ ฝั่งนู้นมีย่น
หลอกหลอก
พี่โน่หน้าผมมีเนี่ย
หน้าพี่ก็มี
หลอกหลอก หลอก หลอกครับหลอก นี่
หลอกไม่มาห่างแล้วหรอก
ตรงไหนดาวป่ะเบอร์สี่ใครวะ
หน้าผมดาว
อ้าวไอ้พี่
อุ้ย
ข้างในข้างในข้างในไปเร็ว พี่โน่เอาให้ได้นะพี่โน่
<laughs> พี่โน่โดนอะไรเนี่ย
สองตัว
โยนเยอะเยอะ
โอ้ยข้างบนมันมีนี่
โอ้โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งหัวแตก
หน้าตู้มีหน้าตู้มี
พี่โน่กดตายนะ ดาวตู้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มีตัวมีตัวหนึ่ง
โดนเอ็มสองสี่เก้ามันยิง
ข้างบนมาข้างบนมา
หน้าผมมีหน้าผมมีพี่
ปืนกล
คิมระวัง
ผมมีเข้าตู้
มันมาหน้าพี่ตัวหนึ่งอ่ะใครเบอร์สามอ่ะ อ๋อให้เหรอ
ตะไนพี่อ้นตะไน โอ้ตะไนเรียกเลย
ดาวหนึ่ง อะไรพี่เล่นไม่ได้คิม
ตะไนนะอยู่หลังกล่องหลังกล่อง
พี่โน่หลังเข้า
หน้าพี่มีพี่โน่ อุก้าเลยอุก้าเลย จังหวะนี้
ต่อพี่โน่มาเจี๊ยบ ลูก้ามา
มันมีตัวเล่นเล่นสไนอยู่พี่อ้นผมแค้นว่ะ
โทก้อนโทก้อน ไหนอยู่ไหนคิม
ข้างในหน้าตู้เลย
เห็นละ
มันชุบเพื่อน
มีมีตัวมีตัวตัวหนึ่งอยู่ขวามือตรงถังแก๊สพี่โน่เห็นปะหน้ารถอ่ะ
หน้ารถ กระสุนไม่มี
เนี่ย
นี่นี่นี่มันอยู่นี่หน้าผมข้างล่าง
ในหน้าพี่คิม
หน้าผมมีหน้าผมมี
อืมโดนสไนช้าดิ
โอ้เจี๊ยบ
เอารถดาว
พี่โน่
เนี่ยแหละตีมัน
ตรงไหนอะ
เจ็บมาก
หาแล้วอ้น
เจ็บมากพี่โน่ หมดหมด นี่ไงผมไม่จับสไนนะครับไอ้นี่งงไอ้นี่งง อ่ะศพสไนอยู่นี่เหรอ อ๋อแค่แค่แค่ฟาร์มก่อนอะฟาร์มให้เฉยแต่ไม่จับครับสไนไม่จับผมโดนด่ามาเยอะ อืม
เสบียงนะเต็มเลย
สไนกากเหรอไม่จับครับ ไม่จับครับ ไอพี่สไนตรงนี้สองกระบอกนะครับเล่นไหม
ไอ้นี่ผมหายไปไหนโดนทิว
หมดละหมดตีละ เอ้ยลมจากไหนวะคิมเอ้ยลมจากไหนวะ
จากเนี่ยแหละจากเนี่ยแหละ
ไม่จะของพี่ ไม่แต่ของพี่พี่ก็เอาหันลงล่างแล้วล่ะ
เออ เออ เฮ้ยคนนี้เขายอมรับเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ไม่พี่เปิดพัดลมอยู่แต่พี่หันลงข้างล่างอ่ะหันที่หันลงที่ขา
ต้นเสบียงนะผมวางให้แล้วเนี่ย
เนี่ยพี่สไนสไนอยู่ข้างใน สไนอยู่ข้างในตรงนี้ร้อยนัดนะตรงนี้ร้อยนัดใครเนี่ย
เสบียง
ไอพี่เขียววนไปไหน
เสบียง เสบียงเสบียง
ตอนนี้มันตายหมดแล้ว
เสบียงเสบียง
ทะเบียงไม่พี่ไม่ต้องการว่ะ พี่ไอ้นี่หมดแล้ว
ผมวางไว้สองอันอ่ะ
ไปเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้รอตู้นะ
เอาไป
เฮ้ยพี่มีรถพอดีเลยอยากอยากชาร์จพอดี ช่วงนี้ไม่เล่นปืนสไน ขออนุญาตชาร์จหน่อย แต่ปืนนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกันทุกวันอะเนาะถ้าฝึกทุกวันก็น่าจะเล่นเก่งอยู่แต่ว่า
เนี่ยมีตลับ
เราอาจจะยิงหัวไม่คมเหมือนนักแข่งหรือว่าอาจจะเป็นอะไรนะทุกคนก็ต้องทนดูเอาหน่อยนะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เล่นสไนนะเพราะเราโดนด่าเยอะเกิน
เป็นนักเก็ต
อืมเป็นนักเก็ตไปก่อนแล้วกัน ช่วงนี้แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคาถานะบอกเลยไม่มีทางที่จะขาดได้
เปิดดิเปิดดิ
ไปเข้าไป
เอามีฮิวไว้นี่หว่า
ร้อยเอ็กนัด
ร่วงเลย
ยุ่ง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 
เปิดนัดเอ็กอะไรอ่ะ เก็บเสียงเนี่ยใครจะเอาเนี่ย
ยุ่งยุ่งอ๋อเสียง ทิ้งเลย
โอ้แล้วพี่เก็บกระสุน
ไม่เอา
เอ อาร์ มาต้องสามนัดสี่นัด เอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยนัด ไปไปพี่ อยากชาร์จจังเลยตอนนี้รู้สึกมีไฟเป็นเหมือนนักแข่ง
บนพีกอะบนพีกมีวงนั้นอะ
อืมรออยู่ในรถ รออยู่ในรถ อืม
ขึ้นพีกเลยพีกมีวงอันนั้นอะ
ใช่อะ
ใช่
ไป โก โทก้อนนะยังสลับได้อยู่ เกมนี้ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา อันนี้มีทางออกไหมเหรอ
อ่ะวงหมด อ้าวยังนี่หว่า มันมองไม่เห็นเวลาสไลด์
มันบั๊กนี่หว่าเออมันเล็กเกิน
ชนผีเลย ชนไม่ได้ด้วยนะ
ทีมเราคือ
ใครเนี่ย
ใครไอ้นี่ใคร ใครมันใครเอามันโหนมันโหนมันโหนอ่าล่วง
มึงจะไปไหน ฮะ
ไอ้นี่ตายแล้วมันตายแล้ว อืม ทำเลยเต็มที่เท้าขึ้นคิม
มีตัว
ทีมเราขึ้นอีกแล้ว
เท้าขึ้น ไอพี่ข้างล่างมีตัว มันเพิ่งยิงอันนั้นอ่ะมันจะไปอุก้าแน่เลย หอยแล้ว
โอ้สองตัวพี่โน่
พี่โนแล้วยืนทำหอย
สองตัวสองตัว ยืนโอ้
อืม
มีตัวนึงมันยิงเก็บกล่องผมแขน สามตัว
โอ้ยข้างบนอีกตัวหนึ่ง ข้างบนตัวหนึ่งโดดลงมาแล้ว
มันโดดลงหลังเมื่อกี้ มันโดดลงหลังพี่อ้น
โดดลงมาแล้ว มันตามพี่อยู่มันตามพี่อยู่ โซเบ้ชื่อมัน
กล่องพี่โน่มีนะ กล่องพี่โน่มีนะ
ยัดเลยอุ้ยถือไม่มี นั่นแหละเม็ดเดียว
มีตัวมีตัวหนึ่ง
อืมอืม
มาแล้วข้างบน
ข้างบน อืม
ได้สไนแล้วว่าอยากเล่นว่ะ
แล้วมีตัวลงใหม่พี่อ้น
โอ้
ลงใหม่เออเออลงลงลงหลังคาลงหลังคาเอ้ยไม่ใช่ลงข้างล่าง
ตัวตัวลงใหม่บนบ้านเลย เฮ้ยไม่ไม่ลงไม่ลง มาลงกล่องเดิมพี่อ้น
เห็นแล้ว
กล่องผมมาลงกล่องผม
ลงกล่องเดิมมา
กล่องผมกล่องผม
เอาหนึ่ง
มาลงกล่องผม
เอาให้ได้นะเอาให้ได้เอาให้หมดที่มันอะ
อืมเอาปืนกูไปไหน
นั่นมันลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปข้างหลังตัวนึง
เจ็บนะ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
สองเมตรนะ
โอ้ตีใหม่มาตีใหม่มา ระวังระวัง ตีใหม่มาตีใหม่มา
ตีไปดิ
บ้านแนวบ้านแนว
คนพลิกมีอีก
บนพีคมีโอ้โหเยอะว่ะ บ้านแนวมีบ้านแนวมี ดาว โอ้ยิงหัวไม่โดนเลยหอยหลอดเลย
พลิกอีกคนพลิกอีกโอ้โห
มีที่ชุบตัวเองไหมเนี่ย อ่า มีนะบนพีคเยอะมาก ระวังระวัง เราอ้อมซ้ายเล่นล่างดีกว่าอ้อมซ้ายเล่นล่างดีกว่า ไม่มีกระสุนอะไรเหลือห้ามา มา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 อยู่นี่อยู่นี่
เก็บเสียงหาย เก็บเสียงหาย
เก็บเสียงกับพี่คิม
เออ
อ้าวพี่อยู่ไหนเนี่ย
เอาไปได้ยังไงวะ
ไม่รู้
ไอพี่อยู่ไหนอะ
มันมันอยู่ดีมีมา
อ๋อมีแล้วเหรอ มีตัวลงมีตัวลง ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่นี่อะไรในพีค ลงลงมาอุก้าอุก้า เจ็บมาก เฮ้ยจะดาวจะดาว ตัวผู้หญิงจะดาว
ผมไม่ทัน ลูก้าแล้วมันลูก้าแล้ว
มานูก้าเอ้ย ไอพี่ขวาเข้า
อุ้ยนกนกนก
ขอครับคิวนี้ขอ
เจ็บทุกตัวอ้นตัวชาร์จอีกตัวนึง
วายซองยาวมายังไง
Go for the arsenal.
ตัวข้างในตัวข้างในตัวข้างในใช่ใช่มีตัวตัวไก่ไม่รู้ตีไหนไม่รู้ตีอื่น
ชาร์จอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตีมันอ่ะตี
เอาขึ้นแล้ว
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
โอ้ฝั่งนี้
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มาดิมาดิมาดิ
ตัวลงใหม่นะครับผม
ชิบหายแล้วเต็มเลย ติดชักแม็กอีกแล้ว
หมดยัง
ตัวนึง
ดาวดาวดาว ศพตาย
หมดยัง
ต้นเอดับ
เอดับอะไรไม่เล่นเอดับ
คู่ด้วย
คู่โอ้โห
คู่เลยนะ
ทรมานจิตใจจริง
คู่เลยนะอ้น
ไม่เอาไม่เอา
อ้นคู่
หมดหรือยัง
ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าไม่เอาไม่เอาโดนด่า
รถมามีรถมา
หรือว่าไม่มีใครเห็นอ้น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยู่ไหนรถอยู่ไหน
โอ้
เฮ้ยมันอุก้ามันอุก้ามันอุก้า
ไม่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  มันเข้าตู้
เข้าไม่ได้หรอก อยู่นี่ได้หนุ่มเข้าไม่ได้หรอกจ้า ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเว้ย
ทำไมพลิกกล่องศพ
เฮ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไอ้นะ
เฮ้ยพี่เท้าขึ้น
ลงมาเอาสไนด์นี่
อยู่ไหนอะ
นี่ไง นี่
ไหน
ไหนอะ
นี่นะ
อะเนี่ย
นี่ไหนอะ
ไหนพี่โน่ไหน
โอ้ข้างบน บนหลังคาเลย
บนหลังคาเหรอ
บนหลังคาขึ้นไปทำหอยหลอดอะไรนั่นน่ะ
คารั่วอีกแล้ว
รถมาใหม่รถมาใหม่
ไหนไหน
อุก้าอุก้า
เฮ้ยชิบหายแล้วคิมย้ายมาลูก้า ชิบหายแล้วไม่ขี่รถหนีอะ
ใช่
โอ้โหจบเลย สวย
ไม่ทันไม่ทันไว้ไม่ทันไว้
สวย
<laughs>
ปะ
รู้ว่าของอุก้าแล้ว
ว้าย
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้า
อยู่บนหลังคา
บนหลังคาเจ็บมาก ข้างบนข้างบนข้างบน สวยพี่เก่งมาก
พี่มีเครื่องดีด
สวยพี่โน่เอามาเอามามาขวาล่างมีขวาล่างมีโหวูดเพเกอร์โคตรเบาอ่ะบอกเลยถ้าไม่ยิงหัวนะ
ปล่อยมันไปของมันไปของ เอ ซี เอ ซี
แย่มากอ่ะเอซีอยู่ไหน
เอ็น พี ดี เอ็น พี ดี มือผิด
โอ้โห
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่แล้วพี่โน่ออกไปทำไมอ่ะ
โอ้เลยมาตั้งไกลเลย
ออกลงมาเดี๋ยวมันก็ลง
ดาวดาวดาว
ติดเลยแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันก็ลงมามันอยู่นอกวง
นี่กดงงกดงงสไนจักรวาลไม่ได้สไนนี่ ไม่ได้สไนครับอุ้ยเท้าขึ้นเบบี้
เนี่ยเอสเอ็น พี
ไงไงเท้าขึ้นแล้ว
เท้าขึ้น คิมเท้าขึ้น
เท้าขึ้น อ๋อนี่หน้ากูเลย
หวานเจี๊ยบ มา
เจ็บมาก
ระวังมันอูก้านะนี่ไงว่าแล้วไง
สอง
หมด
นี่ไง
เอฟวีดีอยู่ไหนอะ
อยู่น่ะกล่องนั้นแหละ
<laughs> ทำไมไม่วิ่งอันนี้เล่าพันยาสโมก
โอ้โหมันแรงมากเลย
<laughs> สโมกดิ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังเข้า
โคตรแรงอ่ะ
ไปเลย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  อ้าวฆ่าสองคนเลยคิม
พี่โน่ไม่สโมกอ่ะ
เออ
ลุกขึ้นมายังจะยืนนิ่งอีก
แม่งยังแรงเลย วิ่งแล้วมันวิ่งไม่ออก
ไม่ใช่วิ่งสโมกก่อนเลย ให้เม็ดเดียวตอนเนี้ย อ่ะเม็ดเดียวมา นี่
ตัว
พี่โน่ลงมาทำไมพี่โน่
แค่นั้นแหละ <laughs> พี่โน่
ปืน
อะไรอ่ะไม่ชุบอะไรเลยอ่ะพี่โน่
เออ อุตส่าห์เปิดโดน
สโมกก็มีตั้งเยอะไม่สโมก
โอ้ โอ้ตายเลยเนี่ย
อะไรก็ไม่เนาะ
โดนฮิวก็เปิดให้
เครียดเลย